คุณรู้หรือไม่ว่า เด็กทารกสามารถเรียนรู้ภาษาได้เร็วกว่าปัญญาประดิษฐ์ เพียงไม่กี่เดือนหลังเกิด เด็กก็เริ่ม ฟัง และแยกแยะเสียงได้แล้ว พออายุประมาณ 6 เดือน พวกเขาเริ่มหัดเลียนเสียงพูด ในขณะที่ยังพูดไม่ได้ สมองของพวกเขากลับดูดซับภาษารอบตัวอยู่ตลอดเวลา และในช่วง1 ปีแรก เด็กสามารถพูดคำแรกได้ โดยไม่ต้องสอนเป็นประโยคเลยด้วยซ้ำ การเรียนรู้ของพวกเขามาจาก ความรู้สึกไม่ใช่ข้อมูลตัวเลข ตรงกันข้าม AI ต้องเรียนจากข้อมูลนับล้านบรรทัด ถึงจะเริ่มเข้าใจภาษาได้บางส่วน และถึงแม้จะเข้าใจ AI ยังไม่สามารถใช้ภาษาแบบเข้าใจอารมณ์ได้เหมือนมนุษย์ เด็กเรียนรู้จากการสบตาน้ำเสียง และความรักที่ได้รับในทุกๆวัน สมองของเด็กถูกออกแบบมาเพื่อ เรียนรู้ภาษา โดยเฉพาะตั้งแต่วันแรกที่ลืมตา ในแง่นี้ เด็กทารกยังชนะ AI อย่างขาดลอย การสแกนสมองของทารกช่วยให้เข้าใจถึงความมหัศจรรย์ของการเรียนรู้ภาษา กดติดตามไว้เลย เพราะสมองมนุษย์ยังมีอะไรให้เราทึ่งได้อีกเยอะมาก